ถ้าพูดถึง สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่น ของพุทธศาสนา ที่สะท้อนถึง หัวใจหรือแก่นของพุทธศาสนาเนี่ย เรานึกถึงอะไรนะ บางคนอาจจะนึกถึง ต้นโพหรือใบโพ บางคนอาจจะนึกถึงธรรมจักร หรืออาจจะนึกถึงกวางนะ บางคนอาจจะนึกไปถึงเจดีย์หรือสถูป ที่ เป็นหนึ่งในสังเวชนียสถาน ที่พูดมานี่ก็ จะเรียกว่าถูกก็ได้แต่ว่าไม่ถูกหมด สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์โดดเด่นที่สุดของพุทธศาสนานี่ก็ ก็คือดอกบัวนะ นี่ในความเป็นของอาตมานะ ดอกบัว พระพุทธรูปในเมืองไทยนี่ จะเรียกว่า แทบทุกปาง ทุกพระองค์นี่ก็ ล้วนแต่มีดอกบัวเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นพระเจ้าประทับนั่งอยู่บนดอกบัวเป็นต้นเงี้ย ทำไมดอกบัวจึงเป็นสัญลักษณ์ ที่โดดเด่น ของพุทธศาสนา เพราะดอกบัวนี่มี คุณสมบัติหลายประการนะที่ สะท้อนถึง สิ่งที่เป็น อุดมคติของพุทธศาสนา รวมทั้งสะท้อนถึง พระคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าด้วย อย่างเช่นพระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าเนี่ยดอกบัว เกิดในน้ำเจริญในน้ำ แต่ก็ตั้งอยู่พ้นน้ำ เราตถาคตนะ ก็เกิดในโลกนะเติบโตในโลกแต่ว่าเป็นอยู่เหนือโลก บัวนี่ ล้วนแต่อยู่พ้นน้ำ นะ อยู่เหนือผิวน้ำ อันนี้ก็เป็นสัญญาของ พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ ที่ แม้ว่าจะตัวอยู่ในโลกนะแต่ว่าจิตนี่อยู่เหนือโลก คำว่าเหนือโลกนี้เนี่ย ก็มีความหมายหลายอย่างนะ เหนือโลกธรรมแปดก็ได้ หมายความว่านะ ไม่ว่าจะได้ลาภได้ยศมีสุข หรือได้รับคำสรรเสริญนะ พระเจ้าพระอรหันต์ก็ไม่ ก็ไม่เพลินนะ ไม่ยินดี การเดียวกันนะแม้จะ เสื่อมยศเสื่อมลาภนะ ถูกตำหนิ ติเตียนหรือว่าประสบทุกข์ก็ ไม่ได้จมในทุกข์นั้น พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านไม่ ไม่เพลินใน ความสุขทางโลก นะ แล้วก็ไม่ได้ดิ้นรนแสวงหา สิ่งเหล่านี้นะไม่จะเป็น ลาภสักการะชื่อเสียง แต่เวลา ขณะเดียวกันนะเมื่อ เกิดความผันผวนแปรปรวน ทำให้ต้องพลัดพรากสูญเสีย สิ่งใดก็ตามเนี่ยก็ ไม่ได้ทุกข์ระทม อันนี้ก็คือความหมายหนึ่งของการอยู่เหนือโลกนะเหนือโลกธรรมแปด ซึ่งต่างจากคนทั่วไป จิตใจก็ขึ้นลงไปตามโลกธรรม นะ ถ้าได้โลกธรรมฝ่ายบวกก็ยินดี เคลิ้มคล้อย พึงพอใจ ถ้าเจอโลกธรรมฝ่ายลบ ก็คับแค้น นะเศร้าโศก นะร่ำไรรำพันนะ จิตหรือชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละ ขึ้นลงตามอำนาจของโลกธรรมแต่พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ ท่านอยู่เหนือโลกธรรมแล้ว เหนือโลกยังหมายถึง นะ เหนือ ความเป็นไปของขันธ์ห้านะคำว่าโลกเนี่ยก็ยังรวมถึงขันธ์ห้าก็ได้นะ ขันธ์ห้านี่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่ประกอบขึ้นมานะเป็น ตัวเราหรือมนุษย์ทุกคนเนี่ย เมื่อถึงคราวที่มันผันผวนแปรปรวน เกิดอาพาธเกิดความบีบคั้นด้วยทุกขเวทนา หรือการเกิดความเสื่อมดับไปนะ ท่านก็ไม่ ไม่ทุกข์ไม่หวั่นไหว นะ เรียกว่าจิตอยู่เหนือความผันผวนแปรปรวนของ รูปแล้วก็นามทั้งปวงได้ แต่เพราะเหนือโลกนี้ก็ไม่ได้แปลว่าทิ้งโลกนะ หรือหนีโลกนะ คำว่าโลกในที่นี้อาจจะเรียกว่าสรรพสัตว์ก็ได้ พระเจ้าพระอรหันต์หรือพระอริยะ สาวกทั้งหลาย รวมทั้งพระอริยเจ้าทั้งปวงนี่ท่านก็ไม่ ไม่หนีโลกไม่ทิ้งโลกนะ ก็อยู่เกื้อกูลโลกนะ อย่างที่พระเจ้าเนี่ยได้ตรัสนะกับพระอรหันต์ หลัง ออกพรรษาเมื่อออกพรรษาพรรษาแรกเนี่ย พระเจ้าก็ตรัสว่าเนี่ยนะภิกษุทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปนะ เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน เพื่ออนุเคราะห์สัตว์โลก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อันนี้เรียกว่า นะ เป็นไปเพื่อเกื้อกูลโลกนะไม่ได้ทิ้งโลกแล้วก็ไม่ได้หนีโลกเลย ก็มีผู้ที่ สรุปนะพระคุณลักษณะของพระเจ้าในส่วนนี้ไว้ดีนะ คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์องค์ปัจจุบันท่าน ท่านใช้คำว่าเนี่ยอยู่ในใจเหนือเกื้อโลก อยู่ในคืออยู่ในโลกใจเหนือโลกแต่ก็เกื้อโลกนะ แล้วเกื้อโลกได้ดีด้วยนะเพราะว่าใจเนี่ยอยู่เหนือโลกคือใจอยู่เหนือ โลกธรรมแปด นะอยู่เหนือ ความผันผวนของขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นก็สามารถจะเกื้อกูล สัตว์โลกได้ อย่างเต็มที่นะ ด้วยใจหรือเจตนาที่บริสุทธิ์ประกอบด้วยเมตตา อันนี้คุณลักษณะอันหนึ่งอีกอันหนึ่งของดอกบัวนะ ซึ่งเรารู้จักหรือว่า คุ้นเคยกันดีก็คือว่า หยดน้ำเนี่ยนะ ไม่ติดใบบัวหรือดอกบัว ฝนจะตกมาอย่างไร ก็ไม่สามารถจะฉาบหรือติด ดอกบัวและใบบัวได้ อันนี้ก็เป็น พระคุณลักษณะประการหนึ่งนะของพระพุทธเจ้านะ ก็คือว่า รวมทั้งพระอรหันต์ทั้งปวงด้วยนะก็คือว่า ไม่ติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะ รูป เมื่อกระทบตา นะเสียงกระทบหูนะ เป็นต้นท่านก็สักแต่ว่าเห็นนะ สักแต่ว่าได้ยินนะแต่ไม่มีความรู้สึก ติดใจ หรือขัดใจนะ ถ้ารูปที่น่าพอใจสำหรับคนทั่วไปเนี่ยพอกระทบตา ก็เกิดความติดใจขึ้นมานะ เขาเรียกว่าติดตาติดใจ เสียงก็เหมือนกันนะ ถ้าเป็นเสียงที่ไพเราะกระทบหูก็ติดใจนะเช่นเสียงเพลงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปที่ไม่น่าพอใจมากระทบหู กระทบตาก็เกิดความขัดใจ เสียงที่ไม่น่าพอใจเช่นเสียงดัง นะ เสียง ต่อว่าด่าทอมากระทบหูก็เกิดความขัดใจ ไอ้ติดใจหรือขัดใจเนี่ยมันก็ คือความติดทั้งนั้นนะคือความย้อมติดทั้งนั้นแหละ นะ ขัดเนี่ยก็คือว่าติดขัดนะ ติดขัดหรือขัดข้องมันก็คือความติดอีกแบบหนึ่ง นี่คนธรรมดาก็ เป็นเช่นนั้นแหละนะ ก็คือว่า อะไรมากระทบ นะ มันก็เกิดอาการติดใจหรือขัดใจ เรียกว่าย้อมติดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ มีอะไรมากระทบมันก็กระเทือนไปถึงใจ ถ้าอยากจะมีความสุขก็ต้องให้มีสิ่ง ที่น่า พอใจมากระทบ หรือต้องไปแสวงหาสิ่งนั้น แต่ถ้าไม่ได้สิ่งนั้นมานะก็เกิดความรู้สึกขัดใจ แต่ว่าพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งปวงเนี่ย แม้ว่าจะ มีรูปรสกลิ่นเสียงมากระทบนะแต่ว่า ก็ไม่เกิดอาการติดไม่เกิดอาการย้อม ไม่ต้องพูดถึงกิเลสนะกิเลสนี่ก็ไม่สามารถที่จะย้อม หรือซึม เข้าไปสู่จิตใจได้ อันนี้ก็เป็น ความหมายหนึ่งของการเป็นอิสระนะ อิสระต่ออิสระจากสิ่งแวดล้อม ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งแวดล้อม คือว่า ไม่ได้ดีใจ หรือเสียใจไปตาม สิ่งแวดล้อม หรือว่า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มากระทบ สองประการเนี่ยนะคือ คุณสมบัตินะที่โดดเด่นนะของดอกบัวนะซึ่งก็สะท้อน หรือเป็นสัญลักษณ์ของพระคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า รวมทั้งของพระอรหันต์ทั้งหลาย แล้วก็รวมถึงพระอริยเจ้าทั้งปวงด้วย ซึ่งก็ทำให้ จิตใจเนี่ยนะเป็นสุขนะแต่เป็นสุขเนี่ยไม่ได้สุขเพราะการเสพ นะ แต่สุขเพราะเป็นอิสระ เพราะว่าสงบ จาก สิ่งยั่วยุและ เย้ายวนทั้งปวง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ควรจะเป็นอุดมคติหรือจุดมุ่งหมาย ของชาวพุทธด้วย นะ เมื่อ มารู้จักพุทธศาสนาแล้วก็มา สมาทานพุทธศาสนาแล้วเนี่ย จะได้ประโยชน์สูงสุดจากพุทธศาสนาก็เพราะ เห็นว่า คุณสมบัติสองประการเนี่ยนะนั่นคือจุดหมาย ที่ควรจะไปให้ถึง ยิ่งถ้าเข้าถึงได้เนี่ยก็เรียกว่าได้รับประโยชน์สูงสุดแห่งการ เกิดมาเป็นมนุษย์เลยทีเดียว หรือเรียกว่าได้รับประโยชน์สูงสุดจากการ เป็นชาวพุทธนะ นับถือพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าเมื่อมาเป็นชาวพุทธแล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีรักษาศีล นะ ละเว้นความชั่วเท่านั้น ทำอย่างนี้ก็ดีอยู่นะแต่ว่านั่นไม่ใช่ จุดมุ่งหมายสูงสุดนะ ของพุทธศาสนา เพียงแค่ รักษาใจให้สงบผ่อนคลายอิ่มเอิบเบิกบาน เพราะได้ทำความดีได้สร้างบุญสร้างกุศล อันนี้ก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่พอ เพราะว่า ผู้ที่มี ความรู้สึกดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะ พลัดตกลงไปอยู่ในความทุกข์ได้ เวลาเกิดความพลัดพรากสูญเสียขึ้นมา เกิดความ เจอสิ่งต่างๆมากระทบ หรือเกิดความเจ็บป่วยขึ้น เพียงแค่ทำดีแล้วไม่มีคนเห็น หรือทำดีแล้วก็ยังมีคนมาตำหนิต่อว่านินทาแค่นี้ นะ ไอ้ความสงบที่มีอยู่มันก็กระเจิงไปได้เหมือนกัน ถ้าว่าไม่ได้ฝึกจิตให้ ได้เข้าถึงสภาวะอย่างที่พูดมา คือว่าอยู่เหนือโลกแล้วก็ ไม่ติดในโลก หรือไม่ยอมให้นะ โลกนี้มา มาฉาบติด จนเกิดความทุกข์หรือว่า หวั่นไหวนะไปตาม ความผันผวนปรวนแปรของโลกได้ จะให้จะยกจิตให้อยู่เหนือโลกนะแล้วก็ ไม่มีสิ่งใดมา ฉาบทาย้อมติดให้เป็นทุกข์ หรือว่าเกิดความกระทบกระเทือนไปถึงใจเนี่ย มันก็ต้องอาศัยการปฏิบัตินะ อาศัยการปฏิบัติจนกระทั่งเกิดปัญญา จนเห็น แจ่มแจ้งชัดเจนนะว่าไม่มีอะไรที่ยึดติดถือมั่นได้ แล้วก็จนกระทั่งได้เห็นว่าไม่มี แม้กระทั่ง ตัวกู หรือว่าของกูนะที่เคยคิดว่ามี แต่ในขณะที่ยัง ไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยนะอย่างน้อยๆนี่ก็ รู้จักปล่อยรู้จักวาง นะสิ่งต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะกับชีวิตจิตใจของเราไม่ว่าบวกหรือลบ บัวเนี่ยนะมันก็มีคุณสมบัติ อีกประการหนึ่งนะที่น่าสนใจนะ ใบบัวเนี่ยนะ เวลาฝนตกเนี่ยนะก็จะมีน้ำ ประมาณ สามสี่ หยดเนี่ย นะ ค้างอยู่ในใบบัว แต่ใบบัวก็จะไม่อยู่เฉยนะ จะไม่อยู่เฉย ใบบัวนี่ก็จะคอยโคลงเคลงโคลงเคลง จนกว่าหยดน้ำเนี่ย ที่มันขังอยู่ใน ใบบัวเนี่ยมันจะ หล่นลงไปนะ ถ้าหยดน้ำยัง ยังอยู่ในใบบัวเนี่ยใบบัวก็ยัง นะ ก็ยังโคลงเคลงนั่นแหละนะเอ็นไปเอ็นมาจนกว่าหยดน้ำนี่มันจะ ไหลลง สู่สระ นะถึงตอนนั้นเนี่ยใบบัวก็จะ อยู่นิ่งนะเป็นปกติ อันนี้ก็เป็น เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ดีนะ ว่า บัวเนี่ยนะพยายามที่จะไม่แบกไม่ยึดอะไร มีอะไร นะ แม้จะ แม้จะเป็นน้ำนะที่มาขังอยู่ นะบัวก็ไม่ยอมนะที่จะยึดที่จะเก็บหรือแบกเอาไว้ นะใจของเราก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ ก็คือรู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักสละ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นอะไรก็ตาม นะจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม ยิ่งอารมณ์ที่เป็นอกุศลด้วยแล้วนี่ยิ่งต้อง นะหาทางสลัด หรือว่า วาง นะให้เร็วที่สุดนะ ไม่ให้มันมาหมักหมม หรือว่า มาเผาลนจิตใจ อันนี้คือสิ่งที่เราทำได้ปุถุชนก็ทำได้นะ รู้จักปล่อยรู้จักวางไม่ปล่อยให้อารมณ์นั้นหมักหมม นะ และขณะเดียวกันเนี่ยก็ นะ รู้จักเรียนรู้ นะจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นด้วย ดอกบัวเนี่ย มันเกิดจากโคลนตมนะ ถ้าไม่มีโคลนตมนี่ก็ เกิดดอกบัว ขึ้นมาได้ยาก นะ ท่านติณทันท่านได้ พูดไว้นะ ด้วยคำสั้นๆสี่คำเนี่ยซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่าง โคลนนะกับบัวนะ No mud no lotus ไม่มีโคลนก็ไม่มี ดอกบัว โคลนนี่มัน สกปรกนะ แต่ดอกบัวนี่เนี่ยสวยงาม ผู้จนกระทั่งผู้คนนี่ต้อง นำไปถวายสักการะบูชาพระพุทธเจ้า คุณสมบัติตรงข้ามกันเลยนะแต่ว่าเกื้อกูลกัน พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงอุบัติขึ้นมาแล้วก็เพราะว่า โลกนี้เนี่ยมันมีความทุกข์ นะ พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่อุบัติขึ้นมาใน สวรรค์นะ ก็เพราะสวรรค์มันมีมีแต่ความสุขมีทุกข์น้อย นะแต่ในโลกนี้เนี่ยมีทั้งสุขและทุกข์ นะ ถ้ามีแต่สุขอย่างเดียวเนี่ยก็ ไม่สามารถจะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาได้ อย่างที่เราทราบดีอยู่แล้วนะเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเสด็จออก ออกบวชเนี่ยเพราะอะไร ก็เจอความทุกข์ ปรากฏต่อหน้านะ คนแก่คนเจ็บคนตายเนี่ย ซึ่งไม่นานก็จะเกิดขึ้นกับพระองค์เองพระองค์เอง ความทุกข์เหล่านี้มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการ ทำความเพียรจนพ้นทุกข์ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ย คำสอนที่สำคัญคืออริยสัจสี่เนี่ย มันก็เริ่มต้นด้วยทุกข์นะ แต่ว่าเมื่อ เมื่อเจอทุกข์แล้วเนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือรู้ทุกข์นะ ที่บางทีก็ใช้ว่ากำหนดรู้ ทุกข์เนี่ยถ้าหากว่า เรารู้จักหรือเกี่ยวข้องกับมันเป็นนะมันก็ทำให้เกิดปัญญา นะ นะหลายท่านเนี่ยที่ท่านบรรลุธรรมได้ก็เพราะท่านเจอทุกข์นะ แม้กระทั่งอาจารย์กำพลก็ยังพูดเลยนะว่าขอบคุณความทุกข์นะเพราะความทุกข์ทำให้รู้จักทุกข์และทำให้รู้จักทางออกจากทุกข์ นะ เพราะฉะนั้นความทุกข์เนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยนะที่ ทำให้เกิดปัญญา อันนำไปสู่ความหลุดพ้นได้นะคำว่าดอกบัวเนี่ยก็หมายถึงโพธิ นะ จะหมายถึงพระพุทธเจ้าด้วยก็ได้นะ โพธินั่นก็หมายถึงปัญญา ที่ทำให้เกิดความหลุดพ้นได้ นี่เราก็ควรจะ เอาดอกบัวเป็นครูนะ เมื่อเราเจอความทุกข์เนี่ย เราก็เรียนจากทุกข์ นะ จนกระทั่งเห็นถึง หนทางแห่งความไม่ทุกข์ อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนท่านพูดอยู่เสมอว่าในทุกข์มันมีความไม่ทุกข์นะ และท่านพูดถึงขั้นว่าเห็นทุกข์ก็พ้นทุกข์นะ งั้นถ้าเรา เรียนจากดอกบัวได้เนี่ย เราก็จะมีหลักนะ ในการที่จะ เข้าถึงหรือเข้าใกล้ความพ้นทุกข์ ได้มากขึ้นเรื่อยๆโดยอาศัยทุกข์นั่นแหละนะ เป็นตัว เป็นอุปกรณ์นะวัตถุดิบที่ทำให้เกิดปัญญา ที่เผาจากทุกข์ด้วย และในระหว่างที่เราเพียรพยายามอยู่นั้นเนี่ยนะ ก็เปิดใจนะรับรู้ธรรมะอยู่เสมอ บัวนี่มีคุณสมบัติประการหนึ่งนะ ก็คือหันเข้าหาแสงสว่างหรือเขาหันเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดเวลาเลย ตรงไหนที่มีแสงสว่างเนี่ย นะ โดยเฉพาะจากดวงอาทิตย์นี่บัวนี่ก็จะหันไปหา ตรงไหนมืดนี่บัวไม่หันไปหาแล้วหันไปหาแต่เฉพาะที่ เป็นแหล่งแห่งแสงสว่าง ถ้าใจคนเราเนี่ยนะ หันเข้าหาธรรมะ นะเปิดใจรับธรรมะ อยู่เป็นนิจนะ ไม่ว่าธรรมะจากครูบาอาจารย์จากพระพุทธเจ้าหรือธรรมะจากธรรมชาติ รวมทั้งธรรมะจากดอกบัวด้วยนะ เราก็มีโอกาสที่จะเจริญงอกงามในธรรม แล้วมีโอกาสที่จะ ฝึกจิตจนกระทั่ง อยู่เหนือโลกได้ หรือว่าแม้ขณะที่ ยังไปไม่ถึงตรงนั้น ยังมีกิเลสอยู่ นะ แต่ก็ไม่ยอมให้กิเลสเนี่ยมา ฉาบมาย้อมหรือว่าซึม เข้าสู่จิตใจของเรา อันนี้ก็ทำได้นะ อย่างที่หลวงพ่อชาท่านพูดนะว่าเนี่ย ให้อยู่กับกิเลสนะ อย่างมีสติ เหมือนน้ำกับใบบัวอยู่ด้วยกันแต่ว่าน้ำซึมเข้าใบบัวไม่ได้ เนี่ยที่เรายังเป็นปุถุชนอยู่ เรายังไม่สามารถที่จะ ลด หรือว่า ขจัดซึ่งซึ่งกิเลสออกไปออกจากใจได้ มันก็ยัง คอย ปรากฏ หรือว่าคอย ปรากฏขึ้นในใจของเรา แต่หากว่าเรามีสตินะ เราก็ไม่ยอมให้ กิเลสนั้นเนี่ยเข้ามาครอบงำจิตใจได้ มีสติเห็น ความโกรธมีสติเห็นกิเลสไม่ว่าจะเป็น โลภะหรือราคะหรือโทสะ สติเนี่ยมันก็จะช่วยรักษาใจของเรานะ ไม่ให้กิเลสเนี่ยเข้ามา ครอบงำจิตใจได้ อันนี้ก็ ก็เปรียบเหมือนกับว่า น้ำเนี่ยไม่สามารถจะ ซึมเข้าใบบัวได้ ใบบัวทำอย่างนั้นได้เพราะใบบัวเนี่ยนะมันมี สารบางอย่างที่คอยฉาบ ไม่ให้น้ำซึมเข้าไป ใจเราก็ มี สตินี่แหละนะเป็นเครื่องรักษา นะที่ช่วยให้ กิเลสเนี่ยไม่สามารถจะ ซึมเข้าไปในจิตใจหรือเข้าไป บงการครอบงำจิตใจได้ งั้นถ้าเรา หมั่นฝึกสติให้มีความรู้สึกตัวอยู่เสมอ เมื่อมีการกระทบเกิดขึ้นแม้ว่าจะเผลอปล่อยให้เกิดกิเลสปล่อยให้เกิดอารมณ์อกุศลเข้ามานะ แต่ กิเลสก็จะช่วย รักษาใจไม่สติก็ช่วยรักษาใจไม่ให้กิเลสเข้ามา ครอบงำกำกับบงการชีวิตจิตใจของเราได้ อันที่บางคนก็เปรียบแล้วเหมือนกับว่ากระทะเทฟลอนน่ะนะ กระทะเทฟลอนเนี่ยนะมัน ทำยังไงเขม่าก็ไม่จับนะไม่เกาะไม่ติด นะ จิตของคนที่ฝึกไว้นะแม้จะยังอยู่ในระดับปุถุชนเนี่ย แต่ถ้ามีสติเป็นเครื่องรักษานี่นะ ไอ้กิเลสมันก็ไม่จับไม่ ไม่ฉาบไม่ติดนะหรือไม่ซึมเข้าไปในจิตใจของเราได้ และสตินี่แหละนะก็จะช่วยทำให้เรานะมีปัญญาจนกระทั่ง นะสามารถที่จะ รักษาไม่ให้ กิเลสเกิดขึ้นเลยแม้เมื่อมีการกระทบ นะรูปรสกลิ่นเสียงมากระทบนะ ก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน นะไม่มีการปรุงแต่งเป็นกิเลสที่จะมารบกวนจิตใจได้ อันนี้คือนะสิ่งที่เราควรเรียนรู้นะ แล้วก็ฝึกฝนนะ เพื่อให้ได้นะเข้าถึง นะจุดหมายสูงสุดของพุทธศาสนา นะจนกระทั่งจิตใจของเราเนี่ยนะก็ไม่ต่างจากดอกบัว นะที่ว่า แม้ว่าจะเกิดในโลกอยู่ในโลก โตในโลกนะแต่ว่า ก็สามารถจะเป็นอยู่เหนือโลกได้ เย็นนี้ก็เพื่อเท่านี้นะกราบพระ